สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ อาร์ โอ วี SKIN Story Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบห้า บอดี้การ์ดตัวร้ายกับยัยขี้เซาและพ่อขี้เมา EP ที่สองวันนี้จะเป็นตอนต่อไปของนิยายรักใสๆประจำ Valor Pass ที่ สามสิบห้า ระหว่างซินเนสเทรียสาวน้อยขี้เซาและทูเลนหนุ่มบอดี้การ์ดสุดหล่อเนี่ยฮะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นตอนที่สองนะฮะถ้าหากใครยังไม่ดูตอนแรกกดเข้าไปที่ playlist นี้ได้เลยต้องดูตอนที่หนึ่งก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่องกันนะฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนที่สองที่ชื่อว่าเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะจะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมกันแล้วไป นี่ก็ผ่านมาเดือนกว่าแล้วที่ตาทูเลนขี้เก๊กมาเฝ้าฉันทุกวันบางทีก็มานั่งตากแอร์เล่นโทรศัพท์เฉยๆแถมยังเดินไปรับไปส่งฉันถึงหน้าบ้านตลอด ทำแบบนี้คือจะบอกว่ามาจีบก็ไม่ใช่นะแต่นั่นน่ะเย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลกอีกพออยู่ใกล้รู้สึกเหมือนเป็นเพนกวินแช่แข็งทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แถมบางครั้งอะนะชอบใช้หน้าหล่อๆเอ้ยชอบใช้หน้ากวนๆจ้องเขม็งใส่ฉันทุกครั้งที่เผลอทำอะไรผิด ที่บอกว่าเป็นบอดี้การ์ดนี่คือยังไงปกป้องฉันจากอะไรก่อนถามเท่าไหร่ก็ไม่เคยบอก ซินเนสเทรียบ่นพึมพำอยู่ในใจ นี่ มองอะไรไม่ทราบไม่มีการไม่มีงานทำหรือไง ก็ทำอยู่นี่ไงงานน่ะทูเลนสวน วันวันเอาแต่นั่งเฉยๆทำงานตรงไหนดูฉันสิทำงานงกงกอยู่เนี่ย จำที่ผมเคยบอกไม่ได้เหรอว่างานของผมคือการมาดูแลคุณ ว้า ซินเนสเทรียร้องลั่นด้วยความที่เธอมัวแต่บ่นทูเลนจนไม่ระวังทำให้เธอเดินไปสะดุดกับกองผ้าที่หล่นบนพื้นทุกอย่างกระจัดกระจายไปหมดสาวน้อยกำลังจะหงายหลังหลับตาและเตรียมรับแรงกระแทก ล้มแบบนี้เจ็บแน่ เฮ้ ทำไมไม่เจ็บล่ะซินเนสเทรียคิดในใจก่อนที่จะค่อยๆลืมตาขึ้นมาพบว่าตนอยู่ในวงแขนอันแข็งแรงของทูเลน ฮะ สาวน้อยสบตาเข้าอย่างจังกับดวงตาสีฟ้าสดใสที่กำลังมองเธอมาอย่างขบขันปนเอ็นดูพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก ไม่เคยสังเกตนะว่าหมอนี่ตาสวยขนาดนี้ เอาอีกแล้วใหญ่บ้านี่มันใช่เวลาจะมาคิดเรื่องแบบนี้หรือเปล่า นี่ ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะ คุณก็เป็นซะแบบนี้แล้วยังจะให้ผมไปไกลๆอีกเหรอถ้าผมมารับคุณไม่ทัน ได้ไปนอนกองอยู่บนพื้นกับผ้าแล้วล่ะ รรู้แล้วนะ ทีนี้ปล่อยปล่อยได้ยัง ซิเนสเทรียค่อยๆบิดตัวออกจากอ้อมแขนของทูเลนพลางแกล้งทำเป็นก้มเก็บผ้าที่หล่นเพื่อปิดบังเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของเธอ ทูเลนมองการกระทำที่กระอักกระอ่วนของซิเนสเทรียด้วยรอยยิ้มและคิดในใจยายขี้เซาเนี่ย ก็เขินเป็นกับเขาด้วยสินะ ไม่แน่ใจว่ามันกลายเป็นนิสัยไปแล้วหรือเปล่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เราไม่สามารถละสายตาไปจากยายขี้เซาซิเนสเทรียได้เลย แล้วก็อีกอย่างไม่เคยคิดเลยนะว่าบนโลกนี้จะมีคนที่ซุ่มซ่ามหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บตัวได้ตลอดเวลาแบบนี้ ท่านผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงต้องติดตามเยนี่ผมจะเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ที่จริงผมคือมือขวาของแก๊งมาเฟียปืนโตที่คุมพื้นที่เมืองข้างๆมานานแล้วเมื่อก่อนนะนะแก๊งของเราเคยมีอำนาจมากกว่านี้จนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วคุณมอเรนหัวหน้าแก๊งได้สูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาไปความโศกเศร้า ได้เปลี่ยนชายผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นให้กลายเป็นแค่ลุงขี้เมาในวันนี้ ผมตัวแทนสมาชิกของแก๊งจึงออกสืบตามหาทายาทที่หายไป เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของแก๊งให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนในอดีต ใช่แล้วล่ะครับเหมือนกับที่ทุกคนกำลังคิดนั่นแหละที่ผมทำทั้งหมดผมกำลังจะพิสูจน์ว่าซิเนสเทรียคือคนคนเดียวกับลูกสาวของคุณมอเรนที่ถูกลักพาตัวไปหรือเปล่าถึงแม้ว่าบุคลิกของเยนั่นน่ะนะจะดูไม่เหมือนว่ามีเลือดของผู้นำแก๊งมาเฟียไหลวนเวียนอยู่ในตัวเลยก็ตาม กลับบ้านแล้วนะคะพี่เด็กซ์ เสียงอันสดใสของสาวน้อยปลุกทูเลนให้ตื่นจากภวังค์ความคิด หลังจากนั้นทูเลนก็รู้สึกว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมายังทั้งสองที่อยู่ในร้านเขาจึงรีบเดินออกไปดูแต่ก็ไม่พบใคร อ้าว นั่น นายจะไปไหนน่ะกลับกันเถอะ ทูเลนได้ยินเสียงของซิเนสเทรียจึงปล่อยผ่านและเดินตามซิเนสเทรียออกจากร้านไป ระหว่างทางกลับบ้าน นี่ ฉันถามอะไรนายหน่อยสิ นายน่ะ เคยรู้สึกโดดเดี่ยวบ้างไหม ก็ไม่นะ ตอบสมกับเป็นนายจริงๆ เพราะหมาป่าเดียวดาย ฉันน่ะนะ ดีใจมากเลยล่ะ ที่มีนายคอยอยู่กับฉันตลอด เพราะที่ผ่านมา ฉันอยู่ตัวคนเดียว รู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยล่ะ ฉันไม่เคยมีครอบครัว ตอนที่อยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ก็ไม่ค่อยมีเพื่อน โตขึ้นมาทำงาน ก็ไม่มีเพื่อนที่ทำงานอีก แต่ก็ยังดีนะ ที่มีพี่เด็กซ์คอยจ้ำจี้จ้ำไช คอยเป็นห่วงฉัน ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองก็มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า แบบนี้ก็เข้าใกล้ความจริงไปทุกที ไม่แน่ ยายนี่อาจจะเป็นลูกสาวของคุณมอเรนก็ได้ ตอนนี้ที่เหลือ ก็รอแค่ผลแลบยืนยันเท่านั้น ถึงจะวุ่นวายไปบ้าง แต่ที่จริง การอยู่กับคุณก็ไม่ได้แย่นะ คงจะเป็นเพราะว่า คุณเป็นเหมือนสีสันเดียวในชีวิตจืดๆของผมมั้ง ขอบคุณนะ สาวน้อย มองทูเลนด้วยสายตาที่แสดงถึงความขอบคุณจากใจจริง ว่าแต่แล้วเรื่องของนายล่ะ เล่าให้ฉันฟังบ้างสิ อ๋อ ผมเหรอ อ่ะ นี่ถึงบ้านคุณแล้วนี่นะ รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ผมมารับเวลาเดิมนะ อืม ไม่ต้องบอกก็จะนอนอยู่แล้วนะ <sighs> นายก็กลับดีๆนะ ไว้เจอกัน ซิเนสเทรียปิดปากหาวพร้อมกับโบกมือลาทูเลนก่อนที่จะเดินเข้าบ้านไป ใหญ่นี่ตลอดเลย ในขณะที่ทูเลนกำลังหัวเราะในใจกับความขี้เซาของซิเนสเทรีย เขาก็ได้ยินเสียงจากข้างกำแพงบ้านดังขึ้น ด้วยสัญชาตญาณที่ถูกฝึกมาอย่างดี เขารีบพุ่งตัวไปทางเสียงอย่างรวดเร็ว แต่เหมือนบุคคลปริศนาที่ดักฟังทั้งคู่ได้หนีหายไปแล้ว หรือพวกมันจะตามเรามาไม่ได้การแล้ว ต้องบอกเรื่องนี้กับคุณมอเรนให้เร็วที่สุด ขณะที่ชายหนุ่มกำลังวิ่งกลับไปหามอเรน จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขาหยุดวิ่ง หายใจหอบเหนื่อย พร้อมกับเปิดโทรศัพท์อ่านข้อความ ผลแลบยืนยัน ดี เอ็น เอ ตรงกัน เธอ คือคนที่ฉันตามหาสินะ ซิเนสเทรีย โอ้โห เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ อาร์ โอ วี Skin Story Valor Pass ประจำซีซั่นที่ สามสิบห้า บอดี้การ์ดตัวร้ายกับยัยขี้เซาและพ่อขี้เมาตอนที่ สอง เสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะเนี่ยฮะ ตอนนี้เราเนี่ยได้รู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ว่าแท้ที่จริงแล้วทูเรนเป็นใคร แล้วเขาเนี่ยที่มาหาซิเนสเทรียเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยฮะ แต่ในตอนสุดท้ายเนี่ยมันมีปมว่าเหมือนมีบุคคลลึกลับเนี่ยกำลังสะกดรอยตามทั้งสองอยู่ เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลใน อี พี หน้าอย่างแน่นอน ดังนั้นเราต้องคอยมาติดตามกันนะว่า อี พี ที่สามเนี่ยเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเล่นเกมดีกว่า สวัสดีครับ